สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HomeCooking by Orn ค่ะ วันนี้ออนจะพาทำ Spaghetti salad ง่ายๆนะคะ มาช่องนี้เมนูง่ายๆทั้งนั้นเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็ต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนนะคะ มีสองสีค่ะ สีเหลืองกับสีดำ สีดำนี้เขาทำมาสำเร็จแล้วนะคะ เขาผสมกับน้ำหมึกของปลาหมึกอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำ Beetroot มาหั่นแล้วก็นำไปใส่อีกสปาเกตตี้อีกสีหนึ่งนะคะ สีเหลือง เพื่อที่มันจะได้เปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ แล้วเราก็มาหั่นผักทำสลัดกันนะคะ มีแตงกวา ซุคินี่ มี red radish มี Capsicum พริกหยวกหวานนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ ก็จะได้ผักสลัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ผสมกัน แล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ ใครจะใส่หอมแดง หรือใส่อย่างอื่นเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วก็ได้เส้นสปาเกตตี้มาค่ะ สุกแล้ว ต้มไว้ประมาณ 8-10 นาที แล้วก็กรองน้ำออกค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำน้ำสลัดกันนะคะ น้ำสลัดใช้เป็น Italian dressing ค่ะ ใส่ลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะ พริกไทยนิดหน่อย แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะนำผักสลัดลงไป คนผสมกับน้ำสลัดนะคะ แล้วก็คนเคล้าให้เข้ากันดี แล้วทีนี้เราจะนำไปใส่กับเส้นสปาเกตตี้นะคะ แบ่งใส่สลัดอย่างละครึ่งค่ะ แบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกัน แล้วใส่สีละครึ่งนะคะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วก็นำไปเสิร์ฟได้ค่ะ จัดเสิร์ฟทั้งสองสีนะคะ ให้สวยงามแล้วก็ท็อปปิ้งด้วย Danish feta cheese แล้วก็ parsley ค่ะ ใบ parsley แค่นี้ก็จะได้ Spaghetti salad แสนง่ายนะคะ แถมอร่อยด้วยค่ะ หน้าตาสีสันน่าทานมากค่ะ ค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ